สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องเรามีสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆครับ วันนี้จะพูดถึงวิธีการป้องกันแมวข่วนเบาะรถมอเตอร์ไซค์ครับ 1 ปัญหาที่ชวนปวดหัวสำหรับผู้ใช้มอเตอร์ไซค์โดยเฉพาะบ้านที่มีการเลี้ยงแมวครับ วิธีการป้องกันไม่ให้แมวมาข่วนเบาะมอเตอร์ไซค์วิธีที่ 1 เปิดเบาะนั่งทิ้งไว้ ถึงแม้การเปิดเบาะมอเตอร์ไซค์ทิ้งไว้จะทำให้ดูเกะกะ แต่มันเป็นวิธีการแก้ที่ง่ายที่สุดครับ เพราะถ้าเบาะถูกเปิดแมวก็จะไม่สามารถขึ้นไปบนเบาะได้นั่นเองครับ 2. หาสิ่งของมาวางทับไว้ ลองหาแผ่นไม้หรือสิ่งของอะไรที่มีน้ำหนักพอประมาณ และมีขนาดเหมาะสมวางทับเบาะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้แมวมาข่วนเบาะครับ 3. ใช้ที่หุ้มเบาะหรือนำผ้ามาคลุม แนะนำให้ซื้อที่หุ้มเบาะสำหรับป้องกันแมวข่วนมาคลุมที่เบาะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นผ้าตาข่าย ทำให้แมวไม่อยากข่วนหรือฝนเล็บครับ 4. ซื้อที่ลับเล็บมาวางไว้ใกล้ๆ ตามร้านขายสัตว์เลี้ยงจะมีของเล่นหรืออุปกรณ์สำหรับให้แมวลับเล็บอยู่ครับ แนะนำให้ซื้อมาวางไว้บริเวณใกล้ๆรถมอเตอร์ไซค์ครับ เพื่อจะช่วยดึงดูดความสนใจแมวไปจากเบาะรถมอเตอร์ไซค์ครับ หรืออาจนำอาหารหรือของเล่นมาวางไว้ใกล้ๆที่ลับเล็บด้วยก็ได้ครับ เพื่อเพิ่มความสนใจให้แมวมากขึ้นครับ 5. หมั่นตัดเล็บให้แมว กรณีเป็นแมวเลี้ยงเองควรหมั่นตัดเล็บและลับเล็บอย่างสม่ำเสมอ จะทำให้เล็บแมวไม่ค่อยคมครับ ซึ่งสามารถช่วยลดโอกาสการข่วนเบาะมอเตอร์ไซค์ได้ และสิ่งของต่างๆภายในบ้านจนเกิดการเสียหายได้ครับ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Happy DooDee Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ทางช่องเราขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ